สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับพี่สน
สวัสดีครับพี่วิครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับ 12:30 น.นะครับพบกับพวกเราเป็นประจำอยู่แล้วในรายการ Crypto Lunch เสิร์ฟอาหารกลางวันทันทุกเหตุการณ์คริปโตนะครับ
ครับใช่ครับ วันนี้ก็คง
ก็ไม่ว่าเราอยู่ไหนก็ไลฟ์กันได้ใช่ไหมพี่สนเหมือนจะอยู่ข้างนอกนะครับวันนี้
ใช่ครับ ใช่วันนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับผมครับผม
<laughs> โอเคนะฮะแล้วก็มาทันเวลานะแล้วก็ไลฟ์ให้ทุกคนฟังได้ทุกวันเลยนะครับก็ยังไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับไม่ต้องรอทำอย่างอื่นนะกดไลค์เลยนะครับอยากให้พวกเราทำแบบนี้บ่อยๆทำไปเรื่อยๆกดไลค์นะครับ
อืมครับผม
ช่วยได้นะฮะช่วยได้โอเค
เป็นกำลังใจที่ดีนะครับครับผม
ใช่ครับเป็นกำลังใจที่ดีนะฮะก็อ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะพูดนิดนึงก็เราแน่นอนอ่ะคืนนี้เรามี FOMC ใช่ไหมพี่สน
ครับใช่ครับ
ตอนประมาณสักเที่ยงคืนนะฮะเรานัดกันสักเที่ยงคืนครึ่งแล้วกันงั้นเที่ยงคืนครึ่งนะทุกคนเราจะเจอกัน
อืม
ที่ช่องนะฮะทั้งทุกช่องทางที่เราไลฟ์ออกไปเลยนะฮะที่ท่านดูอยู่เนี่ยแหละ
อืม
เที่ยงคืนครึ่งเรามีนัดกันนะเรามาคุยกันก่อนสักประมาณ30นาทีก่อนที่จะ มีการประกาศเป็น PDF ออกมารายงานว่าขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะฮะแล้วก็
อืม
รันยาวเลยนะไป ฟังคุณเจโรมด้วยกันแล้วก็แปลสดๆไปด้วยกันวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ เจอกันแน่นอนคืนนี้พักผ่อนกันเยอะๆนะครับก็ <laughs> อย่าเพิ่งใช้พลังงานเยอะนะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันแน่นอน อีกเรื่องนึงก็คือผมคุยกับพี่สนแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการอัปเดตกันหน่อยใช่ไหมพี่สนเรื่องของตัว Technical นะก่อน FOMC น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนและเนื่องจากพี่สนช่วงนี้
ใช่ครับ อืม
เหมือนจะวุ่นๆตอนประมาณหัวค่ำใช่ไหมฮะพี่สน เดี๋ยว
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราอาจจะผมสร้างอีเวนต์มาแล้วเดี๋ยวอาจจะรันยาวเลยนะเพื่อนๆก็คิดว่า
อืม
มันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากหรอกเนาะเทคนิคนะวันนี้มันนิ่งแล้วล่ะ <laughs> ตอนบ่ายหรือตอนเย็นมันก็น่าจะ
อืม
เป้าเปิ้ลไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับงั้นเพื่อนๆที่ไม่สะดวกมาดูในช่วงบ่ายนี้นะฮะก็ดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะฮะแล้วเดี๋ยวจะรันต่อจากรายการนี้เลยนะฮะรายการนี้เดี๋ยวจบ Crypto Lunch เสร็จอาจจะต่อไปเลยนะครับถ้าใครสะดวกก็
อืม อืม ครับ
ดูได้เลยแล้วก็สามารถขอเหรียญได้ด้วยใช่ไหมพี่สน
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะดูกันเพื่อจะดู target นะครับเพราะว่าลักษณะของการวิ่งเนี่ยถ้ามันเป็นภาพที่ดีมันจะวิ่งไปทิศทางแบบประมาณตรงไหนนะครับถ้าเป็นภาพที่ไม่ดีเนี่ยมันจะมี range การวิ่งประมาณไหนในแต่ละตัวนะประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
ก็วางแผนครับผม
เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะพลาดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะรันต่อจากรายการนี้ไปเลยแล้วก็แยกเป็นรายการพิเศษนะวันนี้เอาใจแฟนๆสุดๆเลยนะเป็นไลฟ์พิเศษที่
อืม
<laughs> ตั้งใจเตรียมมาให้นะงั้นวันนี้พวกเราสองคนไลฟ์เยอะมากนะพี่สนโดนไป3นะผมก็โดนไป4นะ
ครับผม
<laughs> ก็ ไม่รู้จะมีเรี่ยวแรงกันต่อหรือเปล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็
<chuckles> ครับ
อาจจะต้องขอเป็นเหรียญใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมพี่สนเหรียญใหญ่ๆหน่อยเหรียญที่มีเพื่อนๆสนใจเยอะๆนะมันจะได้เกิดประโยชน์ส่วนรวมมากหน่อย
อืมใช่ครับ อืม
นะเราอาจจะ
ก็ขออนุญาตเป็นสัก Top 50 Top แบบ 30แล้วกัน 30แล้วกัน
เหรียญอินดี้ นี่ขอข้ามนะฮะ <laughs> ขอข้าม
ครับ
อินดี้มากไม่ไหวนะฮะเพราะเดี๋ยวอาจจะ มันมีประโยชน์น้อยหน่อยนะเพื่อนๆ
ใช่เพราะว่าเพื่อนๆคงไม่ได้วางแผนเทรดอยู่แล้วเนาะ
ใช่เหรียญอินดี้เทรดตอน
สำหรับ การ
FOMC หนักนะ <laughs> น่าจะหนักนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเอาเหรียญที่มันค่อนข้าง
<chuckles> ครับผม
stable หน่อยแล้วใหญ่ๆหน่อยที่เป็นที่รู้จักกันแล้วก็มีคนเล่นเยอะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันที่รายการนั้นนะครับคิดเห็นเป็นอย่างไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะฮะวันนี้ชวนคุยภาพรวมก่อนพี่สนเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
job opening ออกมาเอาอีกละดีขึ้น
อืมครับอื
นะดีขึ้นก็
มๆๆ
ถ้าตีความจากอันนี้อันเดียวนะเราไม่ดูบริบทอื่นนะก็หมายความว่าเศรษฐกิจยังแข็งแกร่ง
ครับ
ค่อนข้าง resilient นะเขาใช้ว่า resilient ก็คือมันยืดหยุ่นได้พอสมควรแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
มีพื้นที่ขึ้นดอกเบี้ยเยอะไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกได้ว่าเสียงแตกมากเลยพี่สน
ครับ อืมครับผม
<laughs> กลับตัวหรือเปล่าไม่กลับตัวแต่แน่นอนแหละตลาดมองไปที่75 basis point แหละแต่ว่า
ครับผม
แหมมัน75แล้วยังไงต่อ75แล้วโทนมันเป็นยังไงโทนจะแบบว่า slow down ไหมพอได้แล้วไหมเริ่ม
อืม
อันเนี้ยคือโอ้โหถามกันมาแล้วทุกอย่างเงียบกริบนะตลาดก็เดากันไปต่างๆนานาผมว่าคืนนี้สนุกแน่นอนแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะฮะพี่สนมองไงกับตัวเลขนี้ฮะ job opening
คือจริงๆมันเป็นสัดส่วนที่เทียบง่ายที่สุดครับว่าสมมุติว่าถ้า
อืม
inflation สูงอัตราการจ้างงานก็จะดีนะครับก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจมันเติบโตนะ inflation จะมีโอกาสที่จะอยู่ในเป็นลักษณะของขาขึ้นเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่ง
อืม อืมอืม
ตอนนี้มันเป็นเศรษฐ
เอะ
กิจ ที่
เสียงพี่สนขาดขาด
มันก็ ที่จะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้
โอเคกลับมาละอีกรอบหนึ่งฮะ <chuckles>
กลับกันมาแล้วใช่ไหมโอเค ก็คือพูดง่ายๆไอ้อัตราการจ้างงานเนี่ยกับตัว inflation เนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยการจ้างงานดีหมายถึงการจ้างงานที่ดีนะครับ inflation ก็มีโอกาสที่จะสูงด้วยแต่ว่า
อืม
ถ้า อัตราการจ้างงานที่ไม่ดีนะครับมีคนผู้ว่างงานเยอะอย่างเงี้ย inflation ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีโอกาสที่จะต่ำลงแต่ว่าต้องพูดว่าคือเฟดอ่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้อัตราการจ้างงานเนี่ย การมีผู้ว่างงานเยอะขึ้นนะพูดง่ายๆเนาะแต่ว่าถ้าผู้วางงานยังไม่
อืม่
เยอะ
เอะเสียงขาดขาดนิดนึงนะ <chuckles>
พออ่ะพูดง่ายๆมีการปรับอัตราดอกเบี้ยอีกประมาณนั้น ยังขาดอยู่ไหมครับ
อืมอืมครับ มันมีนิดนึงมีนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้อินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะฮะก็แน่นอนฮะมองว่าพี่สนมองว่ามันมีพื้นที่ให้ขึ้นด้วยแหละนะ
ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับมีพื้นที่ครับถ้าเป็นประเด็นต้องมอง
แล้วก็มันตอนนี้มันมี2เหตุผลแหละนะผมขึ้นอยู่ว่าเฟดจะมองยังไงมากกว่า เฟดจะมองฝั่งไหนมากกว่านะมันก็มองได้ทั้งสองฝั่งแหละมันก็มีเหตุผลกันทั้งคู่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายคนตัดสินนั่นน่ะมองยังไงนะฮะก็บางคนก็บอกว่าทำไรมาเยอะแล้วไปขึ้นมาตั้ง
อืม อืม ครับ
4% จะเกินไปหรือเปล่าขึ้นมาขนาดนี้มัน ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนี่ยังไม่มากพออีกเหรอมันต้อง slow down แล้วเดี๋ยวช็อกนะฮะแต่ว่าพอดูตัวเลขก็บอกว่าเฮ้ยมันจะไปช็อกได้ยังไงนะ GDP มันแบบดีกว่าเดิมอีกนะครับ
ดีขึ้นใช่ไหมครับอืม
สูงกว่าคาดการณ์อีก 2.6 เองนะ 2.6 ด้วยนะ job opening งั้นเศรษฐกิจแข็งแกร่งกว่าที่คิด มัน resilient กว่าที่คิดเราทำร้ายมันหนักมากเลยมันก็ยังไม่
อืม อืม
เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอาจจะต้องมาวิเคราะห์กันนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ มีข้อมูลเด็ดๆแน่นอนนะเราจะมีเปรียบเทียบประวัติศาสตร์กันขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมพี่สน
ครับใช่ครับ
ว่า ขึ้นแบบไหนนะที่ผ่านมาเวลาอารมณ์ประมาณเนี้ยขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ย เงินเฟ้อมันตอบรับยังไงแล้วเขาแก้ยังไงต่อนะอาจจะ
อืม
ไม่ได้สถานการณ์ไม่ได้ตรงกันเป๊ะๆแต่ว่าอย่างน้อยมันจะเห็นภาพรวมว่าที่ผ่านมาเขาแก้ยังไงนะแล้วก็อาจจะพอ
ครับ อืมครับ
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันที่จะเดาต่อไปได้ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ พลาดไม่ได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกนิดนึงนะอีกข่าวหนึ่งที่นำมาฝากกันก็เรื่องของดอลลาร์นะ reversal could bring inflation pressure นะครับก็ น่าสนใจ Dollar Index ที่มันเริ่มเหมือนจะตกมาหน่อยเนี่ยมันอาจจะ bring inflationary pressure ก็ได้นะครับนี่มองซ้อนไปอีกทีแล้วนะมองซ้อนไปอีกทีนะเราเห็น ECB ที่ตอนนี้ก็ประกาศบอกว่าเฮ้ยไม่มีหยุดอะเดี๋ยวต้องขึ้นต่อนะเพราะว่ามันเงินเฟ้อมันหนักนะแล้วก็จะกำลังจะไล่ตามมาทางเฟดนะครับแน่นอนอะภาพที่เห็นคือ dollar index มันจะร่วงลงนะ ร่วงลงเนี่ยตลาดทุนเดาได้ว่ามันอาจจะเด้งขึ้นถ้าเป็นความสัมพันธ์เดิมนะครับ แต่การที่มันร่วงลงเนี่ยต้นทุนการนำเข้าเราก็รู้อยู่มันก็จะทำให้เสียเปรียบทางด้านการนำเข้านะฮะแล้วก็อาจจะทำให้ข้าวของแพงขึ้นอีกหรือเปล่าเป็นแรงกดดันอีกแรงหนึ่งนะฮะนี่ก็มองไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันโอเค ผมพาไปดู earning บริษัทอย่าง Toyota หน่อยนะครับล่าสุดเนี่ย
อืมครับผม
พี่สนโอ้โห เละนะ
เป็นไงบ้างครับ
เละ
เลยใช่ไหมครับอืมครับ
โอ้โห clutch 25% น่ะ นี่คือแบบว่าเป็นครั้งแรกของ
อืมครับผม
Toyota ในรอบเป็น10ปีนะหลาย10ปีเลยนะที่ ผลประกอบการเป็นแบบนี้นะครับโดยที่ทาง
อืม
Toyota เองออกมากล่าว โทษไปทางเรื่องของชิปนะฮะเรื่องของชิปมันขาดมันก็เลยมีปัญหานะครับแต่ว่าหลายฝ่ายก็วิเคราะห์บอกเฮ้ยชิปขาดเนี่ย แต่ว่ายี่ห้ออื่นก็ไม่ขนาดนี้นะ <laughs> ยี่ห้ออื่นก็ไม่ขนาดนี้นะ Toyota ค่อนข้างหนักนะฮะแล้วก็สังเกตว่า
อืม
Toyota เองก็ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปทาง EV อะไรเท่าไหร่เลยนะฮะตอนนี้ก็
ครับใช่ครับ
น่าสนใจว่ามันจะยังไงนะว่า Toyota อาจจะยังไม่อินเรื่อง EV มากนักนะยังไม่เห็นการขยับของ
อืม
ยักษ์ใหญ่อย่างค่ายญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า profit การผลประกอบการครั้งนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ย ไม่ค่อยดีขนาดนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนขยับเขยื้อนบ้างไหมนะฮะวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะโอเค
อืม
เดี๋ยวไปดูข่าวอื่นต่อนะฮะเราต้องเร่งทำเวลาอาจจะเริ่มรายการต่อไปได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
MoneyGram ครับแอปที่ต้องบอกว่าแอปเป็นโอนเงิน peer to peer เนี่ยล่าสุดก็มีการประกาศ integrate Bitcoin Ethereum แล้วก็ Litecoin นี่
อืมครับ
เข้าไปสู่ Crypto Trading Tools แล้วนะครับก็เป็นข่าวดีแล้วกันเรื่องของ adoption 3 เหรียญนี้นะฮะจริงๆ MoneyGram เนี่ย ต้องบอกว่า พอพูดถึง MoneyGram มันนึกถึง Ripple เลยนะพี่สนใช่ไหม
อืม
MoneyGram เนี่ยเขาเป็น partner กับ Ripple มาก่อนนะแต่ว่าวันนี้เราก็ยุติความสัมพันธ์กันไปแต่ว่าสังเกตเห็นไหมว่าวันนี้พอจะประกาศเหรียญเข้ามาเนี่ยไม่มี XRP อยู่ข้างใน
อืมครับ
มี Bitcoin มี Ether แต่ว่าไม่มี Litecoin นะคือใส่ Litecoin ซึ่งก็ดูงั้นๆนะณเวลานี้นะ แล้วใส่ Litecoin นะแต่ไม่ใส่ XRP นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ของ XRP เนี่ยก็เลยผมก็เลยเดาอย่างงี้พี่สนว่าณจุดที่เขาแยกกันเนี่ยถึงเขาจะไม่ประกาศเหตุผลว่าทำไมเขาแยกกันนะแต่ว่าน่าจะทะเลาะกันหนักพอสมควร <laughs> คือไม่ยอมใช้บริการกันเลยนะ เนี่ยอันนี้ย้อนหลังไปดูสัก2ปีที่แล้วเนี่ยผมนึกถึงข่าวนี้เลยนะเนี่ยที่ MoneyGram เนี่ยก็ยุติความสัมพันธ์นะครับ Window กับ Ripple นะทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างยุติความสัมพันธ์กัน แล้วก็โดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลนะไม่ได้บอกเหตุผลแล้วก็แค่ wind down เฉยๆแล้วก็เนี่ยอันนี้ Brad Garlington เนี่ยอันนี้2ปีที่แล้วนะก็มีการประกาศไปว่า ไม่ต่อความสัมพันธ์กันนะครับยุติไป โอเคมาดูอีกข่าวนึงนะครับเป็นข่าวที่ค่อนข้างร้อนแรงไม่เลิกนะสำหรับอีกตัวเนี้ยนะ Twitter Doge Doge อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวพี่สนต้องดูด้วยนะกราฟเกิร์ฟเนี่ยแน่นอนนะ
อืม ครับ
Doge พลาดไม่ได้อยู่แล้วล่ะมันตัวอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้เป็นหมาสัตว์ประหลาดไปละหมาต่างดาว
ครับ ใช่ครับ อืมครับ
โอเคล่าสุดเนี่ย Binance ก็ประกาศนะครับก็เจรจากับทางอีลอน มัสก์เรียบร้อยลงทุนนะลงร่วมทุนด้วยนะขอลงอีก500ล้านนะฮะ500ล้านดอลลาร์นะครับขอร่วมพัฒนาโซเชียลมีเดีย company เรื่อง Web3 Sandbox นะครับจะขอยืม Twitter เนี่ยเป็น Sandbox ในการพัฒนา Web3 ให้ปราศจากบอทแล้วก็
อืม
Decentralized อย่างแท้จริงนะครับ Binance อยากจะร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็เจรจากับอีลอน
อืม
มัสก์มานะครับสังเกตนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแซมแบงก์แมนฟรีเคย offer นะ offer กี่ล้านนะ10เท่าไหร่นะ ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ offer ทุนมาจากร่วมทุนกับคุณอีลอน มัสก์ด้วยนะแต่ว่าอีลอนปฏิเสธนะครับ ไม่ได้ร่วมกับ FTX แต่ว่าเลือกที่จะร่วมกับ
อืม ครับ
Binance นะครับก็
ครับ
น่าสนใจน่าสนใจจริงๆก็ ผมก็แอบอยากได้ Binance มากกว่า FTX นะ FTX ช่วงหลังๆนี่ แม่มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเยอะเหลือเกินนะ liquidate เนี่ยไปมันเล่นอภินิหารเยอะจัง <laughs> ทำไมตังค์มันเยอะอย่างนั้นนะก็ไม่รู้มันมีกลุ่มทุนที่ไหนนะก็อยู่ข้างหลังอยู่นะหลายที่นะหลายคนก็บอกว่า
อืม ครับผม
เป็นตระกูลอะไรสักอย่างนะครับมีหลายกระแสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ Binance ภาพที่ก็มาแล้วนะครับแล้วก็สร้างทีมร่วมกันนะจะทำ R&D นะแล้วก็จะทำ Web3 โซเชียลมีเดียอย่างจริงจังนะอันนี้เป็น
อืม
sandbox ก่อนนะครับก็เรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับ Twitter เลยนะแล้ว Twitter เนี่ยมันเป็นเรียกว่าพออีลอนมาครั้งนี้เนี่ยจุดกระแสนะแล้วก็สร้างมีคนแสดงความคิดเห็นมากมายว่าจะให้ Twitter ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับล่าสุดฮะก็
ครับ
Blue Tag ฮะ ถ้าใครอยากจะติด Blue Check Check Mark นะฮะสงสัยพวกเราสองคนอาจจะต้องไปติดกับเขาด้วยนะฮะ Blue Check Mark นะพี่สน
อืม ครับผม
ถ้า ใช่ฮะตัว Twitter ของพวกเราเนี่ยถ้าจะติด Blue Check Mark นะพี่สนเราจะต้องจ่ายเงินให้อีลอนเนี่ยประมาณสักให้ Twitter ให้อีลอนเนี่ยประมาณ8เหรียญต่อเดือนนะครับค่าใช้จ่าย
อืม
แล้วก็จะแปรผันตามประเทศที่อยู่นะอาจจะอัตราแลกเปลี่ยนก็ปรับขึ้นไปแต่โดยประมาณก็ประมาณสัก8เหรียญ8เหรียญนี่กี่บาทนะ สัก300ได้ไหม ถึงแม้น่าจะได้นะ300นิดๆอะไรเงี้ยนะ ก็
สาม
โอเคถ้า10เหรียญ 300 นิดๆ300กว่าบาทต่อเดือนนะครับก็จะเก็บaccount นะสิ่งที่ได้นะฮะคุณอีลอนวันนี้ประกาศมานะก็บอกว่าเอ้ยสิ่งที่ได้เนี่ยคุณก็จะสามารถ post long video and audio ได้นี่ แล้วก็ half as many ads นะครับแล้วก็คนที่เป็น blue check mark เนี่ยจะสามารถคล้ายๆกับ earn revenue ด้วยนะคล้ายๆกับตัวYouTube อะเวลามันมียอดวิวอะมันจะสามารถนี่ฮะ Twitter a revenue stream นะครับ reward นะฮะ content creator นะเพราะว่าตัว check mark เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีการจ่ายมาเนี่ยไอ้ทุนส่วนเนี้ย8เหรียญเนี่ยต่อเดือนเนี่ยก็จะเอามา funding นะแล้วก็เอามาจ่ายกับเป็น content creator นะคนที่มา create content เนี่ยก็จะได้เงินส่วนนี้ไป
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีกระแสหนักข้อเลยนะผมไปเช็คในอินเทอร์เน็ตนะว่า
ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะเขาบอกว่าไอ้ Steam ตัวเนี้ยมีสิทธิ์นะพี่สน Doge ฮะ
อืม
จ่ายไป Doge <laughs> คนก็ไปกาว
อืมครับ อืม
Doge กันใหญ่เลยนะว่าเฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวนี่จะเก็บแล้ว8เหรียญต่อเดือนแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการจ่ายนะแล้วก็ให้เลือกจ่ายด้วยนะว่าคุณจะเอาเป็นคริปโตหรือว่าจะเอาเป็น fiat นะฮะแต่ fiat อาจจะมีค่า transaction นู่นนี่นะครับเป็นคริปโตก็อาจจะไม่เสียตรงนั้นนะแล้วก็ได้ Doge ไปโอ้โห
อืม
ไปกันใหญ่เลยนะผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันน้องหมาจะขยับยังไงนะ <laughs> กระแสมาซะแรงขนาดนี้นะฮะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับฝั่งข่าวนะฮะโอเคผมจบแล้วแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับผม
พี่สนดู BTC แล้วเดี๋ยวเราจะจบรายการนี้ไปขึ้นตัวรายการพิเศษนะครับเพื่อนๆนะ
ครับ ได้ครับ
เชิญครับพี่สน
ได้ครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเราดู BTC กันเหรียญเดียวนะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆไปขอในอีกรายการหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ BTC วันนี้เป็นไปตามคาดครับว่าไม่ได้มีการขยับนะครับไม่ได้มีการขยับอะไรแล้วนะครับก็ถึงวันนี้แล้วนะครับคิดว่าไม่น่ามีอะไร เปลี่ยนแปลงมากนะครับนอกจากว่า มันจะมีคน manipulate อะไรบางอย่างก่อนที่ FOMC จะประกาศนะครับเดี๋ยวเราอาจจะไปดูกันใกล้ๆอีกทีนะมีคนพยายามจะทำอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่า
อืม อืม
มันจะชอบมีอย่างเงี้ยมันจะชอบมีเหมือนกันนะครับแต่ว่า ต้องพูดว่าการที่จะลาก BTC ขึ้นไปเลยหรือว่าจะลงมาเลยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีอะไร
อืม
ได้ทำได้นอกจากหลังจากที่ประกาศแล้วนะครับลากขึ้นไปเลยของผมเนี่ยในระดับ
อ่า
3,000 เหรียญหรือลงมาในระดับ
อืม
3,000 เหรียญนะครับตอนนี้มันอยู่
อืม
20,500 นะประมาณตีกลมๆนะครับ 20,500 เนี่ย
ครับ
คือถ้าจะลงมาอีกในระดับแบบ 2,000 เหรียญก็จะประมาณเนี้ย 18,000 ก็คือจะเป็นโลเก่านะครับ 18,200 นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยเราจะมองไปที่ไฮเลยก็ได้ประมาณ 3,000 เหรียญนะครับก็คือประมาณ 23,000 นะครับก็
อืม
2,500 เหรียญแล้วกันอ่ะ เลนส์ลงกับขึ้นเนี่ยมันใกล้ๆกันครับอันเนี้ยถ้าตี R แล้วจะอยู่ในระดับแบบ 3 SD นะครับก็คือประมาณ
อืม
3 ATR นั่นเองนะครับเพื่อนๆ4 ATR นะครับเพราะว่าตอนนี้ ATR มันตกต่ำกว่า600มันประมาณ 580 เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเรียกว่าจุดพีคแรก Peak แรกที่เพื่อนๆจะดูได้ในระดับ 3 ATR 4 ATR เนี่ยสำหรับผมถือว่าค่อนข้างสูง แต่ต้องพูดว่ามันอยู่ใน ATR ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
อืมอืมอืม
ATR ประมาณระดับ 600 เนี่ยจะ peak ขึ้นไป 3 ATR 4 ATR BTC ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เพราะว่า BTC การเคลื่อนแบบ
อืม
2,000 เหรียญเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นมาแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะตลาดหมีหรือว่าตลาด
ผมกลัวมันจะระดับ 5 ATR ได้สิพี่สนเพราะ ATR มันต่ำอย่างเงี้ย ไม่ใช่มันต่ำมันสามารถคูณได้เยอะๆหน่อยอะสัก5ว่ามันยังรู้สึกเฉยๆอืม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ แต่ถ้า 5 ATR มันจะขึ้นไป
อืม
High 25,000 เลย หรือจะกระชากหลุดลงมาตรงประมาณ
อืม
17,000 เลยอย่างเงี้ย 16,000 17,000 เลย
จริงๆมันเป็นไปได้นะถ้าคุณเจอโรมพูดอะไรบางอย่างอะ
ใช่ผมคือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้
<chuckles>
แต่ว่าเราอาจจะต้องดู
อืม
range เหล่านี้ไว้ก่อนว่า low เดิม high เดิมมันประมาณสัก
อืมอืม
4 ATR นะ 3 4 ATR เนี่ย แต่ถ้าจะขยับ
อ่าโอเค
5 ATR เนี่ยมันจะไปตรงไหนอ่ะเพื่อนๆเอาไอ้ตัวเลขเนี่ยเอา 600 ไปคูณแล้วกันอันนี้600 ไปคูณ
อืม 600 คูณ5ก็คือ3,000เหรียญใช่ไหม
ถ้า 2,000 เหรียญก็จะเป็น
มากลมๆอ่า
high เก่า จะเป็น อาจจะเป็นเลยตรงนี้เป็นนิดนึง แต่ว่าถ้าจะ 25,000 เลยมันต้อง 4,500 เหรียญถูกไหมฮะ 4,500 เหรียญก็อาจจะต้องคูณสัก7 ATR จะค่อนข้างสูงไปหน่อย
แต่ถ้ามันเลยไปตรงนั้นมัน warp ได้นะมันก็น่าจะต้อง
อืม
warp ไปถึงแล้วล่ะถ้ามันหลุด
ครับ
high ตรงนี้ได้ <chuckles> อืมใช่แต่ว่าต้องมองเป็นโอเคเชิญฮะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยผม ครับได้ครับโทษที
ไม่เป็นไรฮะเตยนะฮะ
อ๋อครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมอง high กับ low ตรงนี้ไปก่อน 18,200 หรือ
อืมอืมอืมครับ
23,000นะประมาณนั้น แต่ถ้าหลุด 18,000 ลงไปเนี่ยเราจะมี range อยู่ จุดถัดไปที่เป็นจุดรับคือ 15,900 นะครับถึงประมาณ 17,000
อืม ครับ
แถวๆตรงนี้นะครับก้อนนี้จะเป็นก้อนสำคัญเหมือนกันนะครับก็ผมมองว่าประมาณ 16,500 เนี่ยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมถ้า มันจะกระชากแล้วหลุดลงมาในทีเดียวเลยนะครับถ้ามันจะกระชากแล้วหลุดลงมาในทีเดียวเลยนะครับแต่สำหรับผมนะ
อืม อืม
คือ ครั้งเนี่ยมันเป็น FOMC ที่คนเริ่มจะไม่ค่อยกลัว อันนี้คือคำถามว่าถ้ามันเป็น
อืม
FOMC ที่คนเริ่มจะไม่ค่อยกลัวเนี่ย ถ้ามันเป็นภาพที่มันแย่เนี่ยมันจะ drive ราคาได้ขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าสมมุติว่า
อืม
คำพูดที่เขาแย่ที่ผมนึกออกนะก็คืออารมณ์ประมาณว่า งานผมยังไม่เสร็จผมก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆผมก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยผมก็ต้องไฮแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คำพูดเดิมไอ้คำพูดเดิมเนี่ยมันจะ
อืม
drive ราคาลงไปได้ขนาดไหนอันนี้เพื่อนๆต้องมาลองไปคำนวณลองไปคิดเองนะครับสำหรับผมเนี่ยเป้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างไกลไปหน่อยนะครับ
อืมอืม ใช่
สำหรับผมเนี่ยผมมองไว้ที่โลก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างอันนี้แหละแต่ว่าก็ต้องเผื่อใจนะแถวๆเนี้ยนะครับผมมองแถวๆนี้นะครับส่วนถ้าเป็นภาพที่ดี
อืม อืม ครับ อืม
อันเนี้ยเป็นแค่จุดเริ่มจุดแรกนะครับ 23,000 เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นภาพที่ดีปุ๊บมันมีโอกาสไปต่อแล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับไอ้ 25,000 เนี่ยจะขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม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 
25,000 จะผ่านไหม
อืม
ถ้า 25,000 ผ่านเนี่ยเราจะมีแนวต้านสำคัญอยู่นี่เลย ในระยะถัดไปนะต้องพูดในระยะถัดไปมันไม่สามารถขึ้น
อ่า
20,000 ไป 30,000 ได้นะ ยากมากๆเพื่อนๆบอกเลยนะครับยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองทีละ
อืม อืม
step 23,000 แล้วไปต่อไหมถ้าไปต่อเนี่ยก็มองไปที่ high เดิม 25,000 นะครับ
อืมครับ อ๋อ
ที่จะถัดไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ range ก็จะประมาณนี้ครับ FO เราดูโทนนะจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องดู เลยก็คือ
อืม
ตีหนึ่งครึ่ง ดูวิเคราะห์สำนักหลายๆสำนักข่าวหรือนักวิเคราะห์เนี่ย พุ่งเป้าไปที่การพูดของโจโรมเท่านั้นนะครับไม่ได้พุ่งเป้าไปที่การประกาศตัวเลขตีหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เซอร์ไพรส์ละต้องพูดว่า
ครับ อืม ใช่ ใช่ 75
0.75 อาจจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วแต่ถ้า
นอนมา
0.5 เนี่ยอาจจะ มีเซอร์ไพรส์ก่อนรอบนึง
อ่าอ่าใช่
ประมาณนั้นแต่ตีหนึ่งครึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่ทุกคนจับตาเลยนะครับแล้วคำถามต่างๆเนี่ยจะถาโถมเข้าไปแน่นอนว่าเขาจะ
ใช่ หรืออืม อืมอืม อืม อืม
ต้องคือจะถามจี้ให้เขาพูดให้ได้ว่าเขาคิดยังไงอันเนี้ย
อืมอืม
อาจจะต้องมีลักษณะตรงนี้ออกมาแน่นอนนะครับ
ใช่
ไปลองฟังตรงนั้น
หนึ่งในนั้นเนี่ยถามแน่นอนครับว่าครั้งต่อไปขึ้นเท่าไหร่
<laughs>
ครั้งต่อไปขึ้นเท่าไหร่ dot plot นี่ยังยืนยันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต
อืม้
องโดนคำถามพวกนี้แน่นอนนะเดี๋ยวพวกเราจะไปนั่งสรุปคำถามกันงั้นเอาเป็นว่าถ้าอยู่ที่ปากคุณเจโรมอย่างเดียวเลยนะที่จะ drive 3 ATR หรือ
ครับ ครับ
5 ATR อะไรเงี้ยเรามีกรอบเล็กๆไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะฮะเรียกว่าถ้า
ครับ
PDF เห็นด้วยพี่สนนะถ้า PDF ออกมาเนี่ยประกาศ 0.75 ก็ยังไม่เท่าไหร่นะตอนตีหนึ่งน่าจะยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบอาจจะมีการสวิงนิดหน่อยตอบรับอะไรเงี้ยนะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
แต่ 0.75 อย่างเงี้ยนะก็อ๋อโอเค price in มาระดับหนึ่งก็เด้งเหมือนดีใจนิดหน่อยว่าถูกอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ายังอยู่ในกรอบนะแต่ว่าของจริงน่าจะอยู่ที่ตอน70ตัวทุกตีหนึ่งครึ่งนะตีหนึ่งครึ่งทีนี้ประเด็นคือมันมี2ท่าทีพี่สน
อืม อืม ครับ
ท่าทีแรกก็คือพูดเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่เลยแบบที่พี่สนบอก
อืม อืม ครับ
งี้เราต้องไปเดาแล้วว่าถ้าพูดเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่เลย
อืม
ก็จากกรอบนี้จะเป็นยังไง
ครับ
ก็เหมือนเดิมเศรษฐกิจยังดียังต้องทำต่อไปเงินเฟ้อยังสูงเราก็ยังต้องทำต่อไปพอถามว่าแล้วเงินเฟ้อจะ
อืม
ข้างหน้าขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้ขอดู Data ก่อน
อืมอืม
มาอย่างนี้นะแทงกักนะแล้วก็ไม่ไอ้แบบเนี้ยน่าสนใจเดาแต่ว่าอีกอันนึงคือ
อืม อืม
ไม่ผมดูแล้วเนี่ยเศรษฐกิจยังดีมากเลย <laughs> แล้วก็
อืม
ยังขึ้นได้อีกเยอะงั้นขออนุญาตปรับ
อืม
dot plot <laughs> ถ้าแบบนี้นะ
อืม
ก็อีกแบบนึงนะ
ก็มีโอกาสลงครับอันนี้มีโอกาสไปทางแย่ครับ
อย่างนั้น ใช่ครับหรืออีกโทนหนึ่งที่ทุกคนคาดหวังนะ พอก่อนตอนนี้ก็ดูเหมือนทุกอย่าง slow down แล้วทุกอย่างก็ดูดีเดี๋ยวคิดว่า
อืม อืม
ขึ้นอีกสัก 0.5 0.25 แล้วมันก็น่าจะปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ถ้าโทนแบบนี้ ก็อาจจะเด้งขึ้นนะโอ้โหตอนนี้
อันนี้ก็ไปเหมือนกันครับเด้งเลยครับผม
น่าสนุกสนานเหมือนกันนะฮะก็มีอยู่3โทนเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมีอะไรเพิ่มเติมมา
อืม ครับ
BTC ไหมครับพี่สน
ก็ประมาณนี้ครับก็คือจริงๆเราตอนนี้เราก็คงบอกไม่ได้นะว่าไปทิศทางไหนนะครับเพราะมันอยู่ตรงกลางจริงผมดูสัก4ชั่วโมงตอนนี้
อืม
ATR ก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับเลนส์ก็ทุกอย่างเนี่ยมันนิ่งจ่ออยู่จะ จดจ่ออยู่ช่วงเวลาคืนนี้อย่างเดียวเลยนะครับประมาณนี้
อืมใช่ครับก็ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้น เตือนเพื่อนๆไว้อีกนิดนึงนะอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญถ้ามีการขยับก่อนที่จะประกาศ
อืม
อาจจะมีการ control ราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะครับอย่าเพิ่งไปหลงนะอย่าเพิ่งไปหลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมมองว่ายังไงไม่มีทางหลุดกรอบนี้ไปได้หลังจากที่ประกาศเท่านั้นถึงจะมีการ drive ราคาหลุดกรอบนี้ไปได้นะครับ
อืมอืมอืม
ถ้ามีการขยับไปก่อนเนี่ย ใจผม
คุณอย่าไป follow นะอันตรายนะ
ก็ 50-50 ต้องพูดว่า
เดี๋ยว
50-50 แต่ว่าใจผมนะผมจะเล่นอยู่ในเกมนี้เท่านั้นนะครับผมจะเล่นอยู่ในเกมนี้เท่านั้นแต่ว่า
บางคนเขาชอบความเสี่ยงไงพี่สนเขาชอบลงไปตอนตะลุมบอลมันนั่นสนุกดี
ก็ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะ ไอ้นี่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูครับอันนั้นก็แล้วแต่ละกันแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะดูหลังจากไอ้นี่
อืมอืม
ลงสีเนี่ยเรื่องด้วยผมมีกิจต้องไลฟ์เนี่ยผมก็จะไม่ได้เทรดอยู่แล้วนะทุกก็อาจจะใช้วิธีแบบว่าประกันความเสี่ยงเอานะครับแต่จากตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องหาวิธีที่จะวางแผนนะวันนี้ที่เรามาคุยกันเพื่อที่จะอย่างน้อยให้เป็นข้อมูลในการที่เพื่อนๆจะเอาไปวางแผนนะครับ
อืมอืม ใช่ครับสำคัญมากนะครับบางทีเราก็วิเคราะห์ให้ฟังแต่ไม่ได้พูดเรื่องการวางแผนให้ก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเราเลยคิดว่าเราจะมีรายการพิเศษซึ่งจะเริ่มต้นหลังจากนี้ใช่ไหมพี่สน
ครับ ครับใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันเรื่องวางแผนนะครับใครสนใจนะครับก็ฟังต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะพักสัก5 นาทีแล้วเดี๋ยวผมก็
อืม
จะเริ่มไลฟ์รายการต่อไปเลยเป็นรายการสดคิดว่าน่าจะประมาณสักชั่วโมงนึงอะนะใช่ไหมพี่สนชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอเหรียญเข้ามานะครับขออนุญาตเป็นเหรียญที่ทุกๆคนเล่นกันเยอะๆหน่อยนะเหรียญใหญ่หน่อยแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับแล้วก็มาวางแผนด้วยกันนะว่ายังไงแต่รายการไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัดสินใจกันเองนะครับเป็นแค่การวิเคราะห์ในมุมของ Technical Analysis เท่านั้น
ครับผมใช่ครับ
เอาค่ะโอเคนะน่าจะประมาณนี้
ก็ ก็ประมาณนี้ ครับผม
สำหรับรายการนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันไลฟ์ต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวผมกดหยุดแล้วก็อาจจะอีก5นาทีแล้วก็ปล่อยต่อเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับใครอยู่ไลฟ์นี้ยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราต่อเลยกับรายการไลฟ์สดพิเศษนะครับที่จากเรา2คนฝากนะเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ